สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูยำปูม้าสดรับประทานกันค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะคะ ที่เราจะมาทำวิธียำปูสดนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาเตรียมพร้อมเลยค่ะ เราจะมาหั่นวัตถุดิบต่างๆนะคะ เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะยำได้เลยค่ะ วัตถุดิบของเราเราก็จะมีปูสดนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดนะคะ และก็ใส่ตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาหั่นนะคะ ต้นหอมผักชีให้เรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อเราหั่นเตรียมพร้อมต้นหอมผักชีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาโขลกพริกนะคะ แล้วก็กระเทียมให้ละเอียดเลยค่ะ ส่วนพริกของเรานะคะ วันนี้เราใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ ซึ่งเป็นพริกขี้หนูสวนสีเขียวนั่นเองค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นพริกแดงจินดาก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่าชอบแบบไหนนะคะ เราก็จะโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ พริกละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะปูนะคะ ส่วนปูของเราก็อย่างที่บอกนะคะ เราล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความสะดวกเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เราก็มาแกะปูนะคะ แล้วก็ตัดครึ่งเลยค่ะ เมื่อเราแกะปูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสเลยค่ะ เราก็จะใส่พริกที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไป ตามลงไปด้วยมะนาวค่ะ ประโยชน์ของมะนาวของเราก็ดีมากๆเลยนะคะ เราจะเพิ่มความเปรี้ยวและแถมยังดับกลิ่นคาวของปูได้ด้วยค่ะ เราจะมาปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล และก็น้ำกระเทียมดองนะคะ ตามลงไปด้วยชูรสค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าค่ะ เมื่อคลุกเคล้านะคะ เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้ว เราก็จะมาโรยด้วยต้นหอมผักชีเลยนะคะ คลุกเคล้าค่ะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้ออีกครั้ง ดูสิคะว่าสีสันน่ารับประทานแค่ดูก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ นี่น่าทานมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เรามาชิมดูรสชาติกัน เมื่อรสชาติของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มมะเขือเทศลงไปนะคะ หรือมะเขือส้มนั่นเองค่ะลงไป เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบทานอยู่แล้วนะคะ และเราก็จะคลุกเคล้าค่ะ และก็จะจัดใส่ภาชนะนะคะ และก็เตรียมพร้อมที่จะรับประทานได้เลยค่ะ เมนูยำปูม้าสดของเราก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำทานเองได้ค่ะ ไปเลยค่ะ เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามากด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ